ผมแบท บ้านทุ่มครับผมมื้อนี้นะครับอ่าสิพาพี่น้องมาหาแนวอยากแนวกินคือเก่าแล้วครับ มาเบิ่งไฮ่เบิ่งนาพี่น้องพายเข้าไปมื้อก่อนนะครับเบิ่งนู่นพี่น้อง นี่ครับมื้อนี้อากาศดีพี่น้องแดดบ่ออกนะครับแดดลมลมตกฝนครึมๆครับสิพาพี่น้องมาเบิ่งผักหวานนะครับนี่ละอยู่ปลายนาเนี่ยพี่น้องสุปีก็ได้กินดีอยู่นะครับปีนี้ฝนบ่ค่อยดีปานใดแม่พี่น้องแต่ว่าก็สิพอให้เก็บกินอยู่ครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันครับผม ดูมีพอได้บ่ ปงอยู่ตลอดพี่น้องมีอยู่ครับเดี๋ยวเราไปเก็บเบิ่งพี่น้อง เบิ่งดูคุณน่ะ เบิ่งครับ เบิ่งดูพี่น้องยอดงามๆเลยครับคุณ ขึ้นใหม่ๆเลยครับ ออกหลายอยู่ตัวล่ะ เจอฝนหาดมาเมื่อคืนที่ <laughs> ออกข้างแน่แต่มึงดูพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพี่น้องมึงพุ่นน่ะ อืมสะอ่อนครับ ผักหวานธรรมชาตินะพี่น้องบ่แม่นผักหวานปลูกเด้นี่เกิดเองตามธรรมชาติครับอยู่น้ำทงน้ำทาน้ำไร่นาเฮาเนี่ยแหละ ไปแกงใส่เที่ยงเนาะ คือสิแซ่บ เบิ่งดูพี่น้องพุ่น พุ่มเดียวเด้ครับนี่เบิ่งนะ งามๆเลยครับ เดี๋ยวเราเอาไปแกงกินเที่ยงนะครับเดี๋ยวเราไปพ้อกันในบ้านเลยครับเพราะว่าตอนนี้ฝนกำลังมาแล้วครับผม ไปไปพี่น้องเข้าบ้านครับไป อ้าวดอกแคปลาสิบ้างเห็นไหม บ้างพี่น้อง นี่ครับเขาอากลากอยู่แมวพุ่น เก็บไปกินกับปนมึงกันนะเสินไป จะเขาครับ ไม่รู้เขาอากลากครับ ลูกกลางทงเลยสิ แต่ว่ามันก็สิไว้เดี๋ยวนี้เนาะ เริ่มบางๆเนี่ยแล้วกัน นั่นครับ ข้าวออกลากเลย ไปกินกับป่นนี่ พอดีสิเฮ็ดป่นนะครับ ได้ผักกลับพอดีเลย นั่นครับ นี่ผลงานนะครับ ได้หมวกหนึ่งเดี๋ยวพี่น้องเอาพอกินนะครับ เหี่ยซุมื้ออยู่ดอกแต่ว่าก็เอาซ้ำนี่ล่ะไป เข้าบ้าน สองหัวพอเนาะ ครับผม เฮ็ดสูตรบ้านๆเด้อพี่น้องเด้อตามความเข้าใจครับ บ่มีถูกผิดเนาะแนวนี้แนวอยากแนวกิน บ่มีเห็ดพวกเห็ดเฟียงนะครับเลยใส่เป็นเห็ดเข็มทองนะครับ ใส่ยอดมะขามลงไปนำนะครับ ให้มันสมอ้อยม้อยสดน้ำเลยพี่น้อง เห็ดสุกแล้วก็ตามด้วยผักหวานเลยครับ อ่าสีงามเนาะ เป็นเทื่อแรกเลยครับแกงใส่เห็ดเข็มทองนะครับ บ่เคยเฮ็ดคือกันครับ สุกแล้วบัดนี้พี่น้อง ไปเฮาไปกินครับผม สดน้ำร้อนๆนำกันพี่น้อง ตักใส่ถ้วยนะครับ นะ มาพี่น้องกินเที่ยงครับผมแล้วแล้วแกงผักหวานเฮานะครับ นี่ครับสิส่วนให้เบิ่ง นี่ เห็ดเนาะ อืม ครับครับ หากินแบบบ้านครับพี่น้องไม่เสียเงินจักบาทครับ นี่แหละคือข้อดีของบ้านนอกนะครับ บางทีอาจจะบวช ครับ